คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมอียิปต์นะ อ่ะ วันนี้เราก็อยู่กันกับ G2Go นะครับ มีทุนมาที่ 3,000 บาทนะ อ่ะ วันนี้เราก็มาซื้อ free spin กันไม้ละ 3,000 นะครับเพื่อนๆ มารับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาเลยครับ เราก็จะมาเลือกโบนัสกันนะครับ เลือกเป็นตัวเลือกลึกลับนะครับเพื่อนๆ ขอให้ได้คูณ10โอ้โหอย่างกระเสกได้เลยนะเพื่อนๆ มาครับ หมุนฟรี10รอบแล้วก็คูณ10นะ โอเคครับ รอบแรกมา ว้าวนะ ตัว J ครับ 2,880 เลยนะ เพราะว่ามันคูณเยอะนะครับเพื่อนๆ 792 โอ้โห ดอกนี้ 8,300 นะเพื่อนๆ โบนัสมันได้เยอะมากเลยนะครับ ได้เงินรางวัลก้อนโตมา 13,688 บาทครับ เหลืออีก 8 รอบการหมุนฟรีนะเพื่อนๆ กับคูณ 14 แล้วนะครับ โอ้โห คูณ 15 ครับ มาครับ Y มา 568 บาทครับ คูณ 20 นะครับเพื่อนๆ โห 772 บาทนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ ถ้าอยากจะลองเล่นเกมแบบผมเนี่ย ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาลองกันได้ที่ @g2go นะครับ @g2goal นะ แล้วก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับ เว็บนี้เขาก็มีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า 1,000 เกมเลยนะครับ รูปสวยสมจริงมากๆเลย แล้วก็โบนัสแตกแจกเงินได้เงินจริงด้วยนะเพื่อนๆ โอเคครับ ได้มาอีก 1,472 บาทนะ เหลืออีกหมุน 1 รอบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ 17,260 นะสำหรับ free spin ไม้แรกนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะมาหมุนกันต่อนะครับ เกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆนะ ก็ free spin ไม้แรกไปเนี่ย เราซื้อไปไม้ละ 3,000 นะ ได้กำไรมา 14,000 กว่าเลยนะเพื่อนๆ แล้ว free spin มันได้โบนัสดีจริงอะ่ะ ก็ค่อยน่าเล่นหน่อยนะ แต่คือผมจะไม่ซื้อต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วนะเพื่อนๆ เราจะไม่โลภนะ ถ้าได้แล้วต้องเลิกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะดูดเงินกลับได้นะ คือเอาจริงๆป้าถ้าเกิดว่าเราซื้ออีกไม้แล้วเราเข้า free game นะ มันอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันอาจจะอ่องๆนะ แม่นถึงแจกเยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆ มาครับ ผมว่าเรามาเพิ่ม bet เป็นสัก 12 ดีกว่านะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะ คือให้มันได้โบนัสรอบนอกให้มันเยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะได้กำไรเพิ่มนะครับ เฮ้ย scatter มาไหมล่ะ อ่ะ ไม่ลงนะครับเพื่อนๆ หรือว่าวันนี้มันจะแจกเรามาลองวัดดวงกันอีกไม้ละ750ดีกว่าเพื่อนๆ เดี๋ยวเผื่อเราจะบวกกำไรมาอีกนะครับ อ่ะ เรามาเลือกโบนัสกันนะครับ อ่ะ เลือกเป็นแบบลึกลับนะ หมุน 15 รอบ อะไรวะ คูณแค่1เองอะโอ้โห โคตรน้อยเลยนะ อ่ะมาครับเรามาลองดูกันอีกไม้หนึ่งนะเผื่อจะได้โบนัสดีๆแบบรอบแรกนะครับเพื่อนๆแต่รอบนี้มันคูณน้อยอ่ะอาจจะได้น้อยกว่ารอบแรกแน่ๆแหละ โอ้โหว้าวเลยครับเพื่อนๆไม้นี้ถ้าจะว้าวนะปั่นไม่เข้าเลยนะครับ มาครับตัว J คูณ7นะ51 บาท อ่ะโอเคครับมาแนะนำเว็บ G2Go กันสักนิดนะสำหรับ G2Go นะครับเขาก็ไม่มี turn นะไม่มีขั้นต่ำด้วยนะฝากถอนระบบออโต้สะดวกรวดเร็วมากๆเลยมีฝากผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับก็ลองไปดูกันนะ อ่ะได้เงินมา316 บาทนะเพื่อนๆ15 รอบการหมุนฟรีกับไม้ละ700นะครับ ก็ขาดทุนไปประมาณ400นะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราซื้อไปไม้ละ750นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับกับเบ็ด40นะ ผมว่ารอบแรกเนี่ยมันน่าจะฟุกแหละเพื่อนๆที่เราได้กำไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยไม้2แม่งก็ว่าวตลอดเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมีเทคนิคดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับจะได้มาลองทำตามกันนะว่ามันจะบวกได้โบนัสเยอะดีจริงไหมนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมลองไปเล่นเกมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยเดี๋ยวจะพยายามไปลองให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันนะ โอเคครับผมว่าวันนี้เราพอกันดีกว่านะครับเรามีทุนมา 3,000 นะตอนนี้ก็ได้ประมาณ 16,000 แล้วครับเพื่อนๆก็คือกำไร 13,000 บาทแล้วนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันต่อในคลิปหน้านะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ